ครับ มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เป็ดกันนะครับ ใหญ่เป็ดพิเศษ เป็ดเน้นๆ เนื้อหนัง โอเคครับ เลือด พิเศษในเลือด2ก้อนเห็ดหอมก็2 3ชิ้นใส่ไป อันนี้ก็เป็นปีกบน ปีกกลาง เทียมเจียวครับเทียมเจียว ผักโรย เพิ่มน้ำนะครับใส่น้ำ โอเคครับ โอเคนะครับเราจะมาปรุงกัน แต่ข้าวนี้อร่อยอยู่แล้วครับไม่ต้องปรุงก็อร่อยแต่ เราชอบปรุงเคยตัว อันนี้เป็นพริกผัดหอมๆใส่เยอะไม่ได้ครับเผ็ดมาก น้ำปลาหน่อย ได้ที่ ชิมกันนะครับ หอมน้ำซุปมากเลย อันนี้ปีกบนนะครับ ปีกบนชิ้นใหญ่ ใหญ่มาก ชามนี้60 บาท หอมนุ่มเลยครับ มันเป็นเป็ดตุ๋นนะครับนะ ปีกเป็ดตุ๋น มาก มากขึ้น เป็ดหอม เนื้อเป็ดครับ เลยครับ เลือดด้วยนะครับ เลือดไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ จะหอมแล้วก็นุ่มมาก เพราะเราตุ๋นเป็น2-3 ชั่วโมงครับ เลือด อันนี้คือเป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้อน่องครับติดมัน โอเคครับผม